สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูนันทิยาคุ้มเคียมนะคะ สอนในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ การป้องกันอันตรายที่บ้านและโรงเรียนนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วโน้นนะคะ ก็ได้เรียนเรื่องการป้องกันอันตรายที่บ้านไปแล้ว ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องการป้องกันอันตรายที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะมาดูอันตรายในโรงเรียนนะคะ ในช่วงเวลากลางวันเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่ทำกิจกรรมต่างๆอยู่ที่โรงเรียน ซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นอาจทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้อย่างเช่น ตกต้นไม้ ตกบันได หกล้ม ถูกสัตว์มีพิษกัดต่อย ถูกของมีคมบาด ตกน้ำนะคะ เป็นต้นนะ ส่วนมากอันตรายที่เกิดในโรงเรียน ก็จะเป็นช่วงเวลาพักเที่ยง พักกลางวันนะคะ เวลานักเรียนเรียนเสร็จแล้วก็ทานข้าวเสร็จก็จะมีช่วงเวลาที่ คุณครูให้นักเรียนพักนะคะ แล้วก็ในช่วงนั้นแหละนักเรียนก็จะเล่นกัน ก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเล่นได้ แต่ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายในโรงเรียนนะคะมีอะไรบ้างไปดูเลย ข้อที่ 1 เล่นในสถานที่ที่อันตราย ไม่เล่นในที่ที่โรงเรียนจัดไว้ นะคะ อย่างเช่น ใกล้บ่อน้ำในห้องเรียนนะคะ 2. ประมาทขาดความระมัดระวังในการเล่นเครื่องเล่น และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะ 3. เล่นกันโดยใช้กำลังและความรุนแรงทำให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทกันนะคะ 4. ขาดความระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์สิ่งของมีคมอย่างเช่นมีดกรรไกรและก็คัตเตอร์นะคะ 5. ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเช่นวิ่งขึ้นลงบันได วิ่งเล่นกันในห้องเรียนนะคะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายในโรงเรียนนะคะ ทีนี้นะคะมาดูการป้องกันอันตรายในโรงเรียนนะคะการใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนให้ปลอดภัยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ 1. ไม่วิ่งแย่งกันขึ้นลงบันได ไม่ปีนป่ายราวบันได ไม่ถลายตัวลงจากราวบันได และไม่เล่นกันบริเวณบันได เพราะอาจพลัดตกจากบันไดได้นะคะ ควรเดินขึ้นลง บันไดอย่างเป็นระเบียบนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 เมื่อฝนตกพื้นหรือบันไดอาจลื่น ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ไม่วิ่งเล่นกันในบริเวณที่ พื้นลื่นนะคะแล้วก็หรืออาจจะมีน้ำขังเพราะจะทำให้หกล้มได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ไม่ปีนป่ายขึ้นไปเล่นบนต้นไม้หรือบนที่สูงเพราะอาจพลัดตกลงมาได้นะคะ 4. การใช้อุปกรณ์ของมีคมอย่างเช่นคัตเตอร์ กบหรือมีดหลอดินสอต้องระมัดระวังและเมื่อใช้แล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ไม่เดินเท้าเปล่าบริเวณสนามหรือรอบบริเวณโรงเรียนเพราะอาจถูกของแหลมคมทิ่มตำได้นะคะต้องใส่รองเท้านะคะเวลาออกจากห้องนะ ข้อที่ 6 ไม่นำไม้หรือของแหลมคมมาเล่นกันเพราะอาจพลาดพลั้งได้รับอันตรายได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 เมื่อยกของร้อนอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำร้อนต้องถือถ้วย ด้วยความระมัดระวังมากๆเพราะอาจถูกของร้อนนั้นลวกตัวเองได้นะคะโอเค ต่อไปข้อที่ 8 ไม่เข้าไปเล่นในที่รกที่มุมอับชื้นหรือตามซอกตึกเพราะอาจถูกแมลงหรือสัตว์มีพิษกัดต่อยได้นะคะควรเล่นในสถานที่ที่ปลอดภัยอย่างเช่นสนามเด็กเล่นและสนามหญ้าที่โรงเรียนจัดไว้ให้นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายด้วยความระมัดระวังเพราะอาจวิ่งชนกันหรือหกล้มได้รับบาดเจ็บได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยความระมัดระวังไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดหรือขณะที่มือเปียกน้ำนะคะหรือถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆก็ห้ามไปเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะถ้าจะเสียพัดลมหรือว่าจะทำอะไรก็ให้นักเรียนบอกคุณครูนะคะไม่สมควรทำเองนะ ต่อไปข้อที่ 11 ไม่ไปวิ่งเล่นใกล้บริเวณบ่อน้ำหรือสระว่ายน้ำเพราะอาจลื่นพลัดตกน้ำทำให้เกิดอันตรายและก็ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นใบงานของหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างอันตรายในโรงเรียนที่เคยเกิดขึ้นกับนักเรียนมาหนึ่งเหตุการณ์ แล้วเสนอแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันตนเองให้ปลอดภัย ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะอาจจะมี2ข้อก็คือ อันตรายที่เคยเกิดขึ้นในโรงเรียนและก็การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันตนเองให้ปลอดภัยนะคะนักเรียนเคยเกิดอันตรายอะไรบ้างอย่างเช่นวิ่งหกล้มทำให้เข่าถลอกวิธีการปฏิบัติตน เพื่อป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยก็อย่างเช่นไม่วิ่งเล่นก็ให้เดินเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนเคยเกิดอะไรนักเรียนก็เขียนของตัวเองนะคะทำในสมุด อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ